แสนสองแสนสามแสนนะครับหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดของคุณพี่นะครับ ทั้งหมดนะครับสามแสนสองหมื่นหนึ่งพันนะครับ รับเงินสดเนาะ
เงินสดครับ
หนึ่งแสนสองแสนสามแสนสามแสนสองหมื่นหนึ่งพันนะครับ จ่ายสดที่ร้านแบงค์เข็มเพชรนะครับ จ่ายอีกแล้วนะครับสามแสนสองหมื่นหนึ่งพันนะครับ สี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสองสามสี่สิบห้าสิบหกสิบเจ็ดสิบแปดสิบเก้ายี่สิบยี่สิบเอ็ด นะครับหนึ่งแสนสองแสนสามแสนนะครับหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสองสามสี่สิบห้า แปดสิบเก้ายี่สิบยี่สิบเอ็ดใครมีพระเครื่องนะครับ แบบพี่ท่านนี้นะครับนำพระมาแบ่งให้ถึงที่ร้านนะครับ และรับเงินกลับบ้านสามแสนสองหมื่นหนึ่งพันนะครับ วันนี้นะครับก็จ่ายตอน สิบสามนาฬิกาสามสิบสามนาทีนะครับ จ่ายสดทั้งวันนะครับ ที่ร้านแบงค์เข็มเพชรใครมีพระเครื่อง เอามาเช็คฟรีได้ที่ร้าน ใครมีเหรียญเก่าแบงค์เก่าเอามาเช็คฟรีได้ที่ร้าน ร้านแบงค์เข็มเพชรวัตถุโบราณตั้งอยู่ตรงข้ามแบงค์กรุงไทยสาขาศรีญาติรอจ่ายเงินสดคุณอยู่นะครับ อย่างเช่นชุดนี้นะครับสามแสนสองหมื่นหนึ่งพันนะครับ พี่ขอบคุณนะครับ